ทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่ บริเวณระหว่างสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับซึ่งเป็นสถานีใหม่นะสถานีใหญ่อันนี้ของเราประจำ ประเทศไทยเลย สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับก็จะเป็นรถด่วนรถเร็วรถด่วนพิเศษนะครับก็จะให้บริการบนสถานี กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับในมีรถแบบรถเมล์นี่ป้ายรถเมล์นะครับถ้าใครแบบว่ามาใช้บริการที่สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์แล้วเนี่ยเดินออกมาตรงนี้ได้เลยเนี่ยมันจะมีแบบว่าเอ่อเป็นป้ายรถเมล์เนี่ยรถเมล์ก็จะวิ่งเข้ามาด้านในเรื่อยๆนะครับสามารถแบบนั่งรถเมล์ออกไปรถไฟฟ้าอะไรต่างๆได้แล้วก็ทางด้านซ้ายมือของเราตรงนี้จะเป็นสถานี สถานีบางซื่อนะครับชุมทางบางซื่อซึ่งเป็นสถานีเดิมนะครับก็จะให้บริการรถธรรมดานะครับแล้วก็รถไฟท่องเที่ยวนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบบรรยากาศตอนช่วงประมาณบ่ายกว่าๆนะ <laughs> นี่สุดยอดเลยไปเดี๋ยวเราเดินลงไปด้านล่างกันนะครับก็คือเดี๋ยวเดินเล่นแบบประมาณนี้แหละแถวๆนี้เดี๋ยวลองเดินดูก่อนว่าแบบมีอะไรเพราะว่าด้านในกรุงเทพอภิวัฒน์เนี่ยเราก็พาแบบเดินเล่นบ่อยๆแล้วเนาะอันนี้ก็เลยลองเดินเล่นดูว่าหลังจากที่แบบ เดินออกมาเนี่ยเดินดูบรรยากาศมันจะเป็นยังไงบ้างตอนนี้บ่าย บ่ายโมงสี่สิบห้านาทีนะครับซึ่งแดดก็ร้อน <laughs> แต่ก็ชอบคือเป็นคนที่แบบชอบเดินอยู่แล้วแล้วก็ตอนนี้คือเอ่อเรื่องของสีผิวไม่ต้องแบบพูดถึงนะทุกคนดำ <laughs> ดำมาก แล้วก็จะ คือเหมือนว่าเราจะไม่แบบ นิยมผิวขาวแล้วนะเพราะว่าเมื่อก่อนนะทำงานอยู่ในออฟฟิศอะไรเงี้ยผิวก็จะขาวผ่องเนาะใส พอออกมาเที่ยวบ่อยๆอะไรเงี้ยออกมาเที่ยวทะเลเนี่ยเดี๋ยวช่วงนี้ก็คือช่วงแบบ กุมภามีนาเมษาเนี่ยเราก็ต้องออกทะเลแล้วนะครับซึ่งการออกทะเลเนี่ยก็คือถ้าเราไปแล้วเราแบบหลบแดดตลอดเนี่ยมันก็จะไม่สนุกเนาะเราก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเนาะผิวดำก็ถ้าใครเจอที่ไหนก็ตามนะแล้วแบบว่าโอ๊ยดำเมี่ยมมานี่ก็คือเข้าใจนะว่าตากแดดเนาะออกไปเที่ยวทะเลเนาะ <laughs> นี่ ดูบรรยากาศเนี่ยเห็นนะ สถานีรถไฟนี่เราเดิน เดินไปเลยเนี่ยมีแบบรถเมล์เข้ามาเรื่อยๆนะครับป้ายรถเมล์อยู่ตรงบริเวณด้านข้างที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ นะ รถเมล์มีทั้งแบบรถธรรมดาแล้วก็รถปรับอากาศนะครับ เดี๋ยวลองแบบเดินดู อันนี้เป็น ที่จอดมอเตอร์ไซค์ เหรอ <laughs> เขาให้เป็นที่จอดมอเตอร์ไซค์แล้วใช่ไหม อ๋อที่จอดรถสูงไม่เกิน สองจุดหนึ่งศูนย์ เนี่ยก็คือเป็นที่จอดรถสูงไม่เกินสองเมตรนะครับ ก็จอดมอเตอร์ไซค์จักรยานอย่างเงี้ยนะปกติอันนี้คือเดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งทางบางซื่อ เดี๋ยวไป เดินเล่นๆนะ คือแล้วตรงบางซื่อตรงเนี้ยนะถ้ามาตอนช่วงค่ำๆอ่ะแสงดีมากนะเราอาจจะแบบ อยู่เล่นแถวนี้แหละทุกคนเพราะว่าแสงมันดี แบบมันสวยนะตอนค่ำอ่ะแล้วก็เนี่ยเขามีแบบร้านก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวร้านของกินเยอะแยะเลยนี่มีร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับมี ร้านอะไรเนี่ย ผลไม้ดองร้านน้ำ ร้านอาหารตามสั่งนะครับ หรือว่าจะเป็นทางด้านของผัดไทยหอยทอดนะครับ เอ่อ นี่สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์อันนี้คือแบบว่ามันจะมีอยู่คำหนึ่งเนาะที่แบบว่า เอ่อ พวก เขาเรียกอะไรอะ ประชาสัมพันธ์ เอ็ม ซี อะไรชอบพูดก็คือ ในส่วนของ <laughs> ในส่วนของเนี่ย ชอบพูดกันมากเวลาเราฟัง เอ็ม ซี ตามงานต่างๆในส่วนของงานในวันนี้ในส่วนของอะไรเงี้ยเขาจะพูดแบบตลอด อันนี้คือ จุด รับส่งสินค้านี่มาฝากสินค้าต่างๆได้นะครับรับส่งสินค้านะ เดินยาวๆไปอันนี้คือเป็นสถานีเดิม ก่อนหน้านี้มีการปรับปรุงเรื่องของชานชาลาไปแล้วนะครับมีทำชานชาลาใหม่แล้วนะครับ เห็นไหม สวยงาม คือมาเดินเล่นนะทุกคน <laughs> ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ สถานีบางซื่อ นี่ อ๋อนี่สถานีอันนี้เป็นแบบสถานี ชุมทางบางซื่อเนี่ยสถานีชุมทางบางซื่อนะครับถ้าใครแบบ ว่างๆก็ลองมา แวะได้ ไปเดี๋ยวพาเดินเล่นนะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับนี่คืออันนี้เป็นจุดจำหน่ายตั๋วนะครับของสถานี ชุมทางบางซื่อ สถานีชุมทางบางซื่ออันนี้จำหน่ายตั๋ว ฝั่งด้านนี้เป็น มีแบบ ใครจะมา เอ ซี จี เอ ซี จี อยู่ทางด้านขวามือนะฮะ เดี๋ยวเราเดินเดินโอ้โหแดดแดดเผาจริงๆนะวันนี้น่ะ <laughs> แดดร้อนมาก งงมากเนี่ยกุมภาพันธ์กุมภากุมภาพันธ์แต่ว่าแบบ แดดเผายังกับโอ้เดือนมีนาเมษาแล้วอะ นี่คือสถานี กรุงเทพอภิวัฒน์เนี่ยอยู่ฝั่งนี้ โอ้โห คุณป้า <laughs> ทำกับข้าวแล้วก็จามเอง แสดงว่าอร่อยนะเนี่ยถ้าทำกับข้าวนี่มีลูกชิ้นด้วย ร้านนงร้านน้ำ เยอะแยะเลยทุกคนที่ของกิน ร้านกาแฟนะครับ ร้านกาแฟร้าน เอ่อมันก็จะมีบางร้านที่เปิดบางร้านที่แบบปิด แล้วแต่เนาะ มีโอ้มีผลไม้ไม่มีผลไม้แบบเป็นจานๆด้วย อยากกินกล้วยทอดแต่ไม่มี <laughs> อยากกินอยากกินในสิ่งที่เขาไม่มีขายนะ เขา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 มีอย่างอื่นขายก็ไม่ได้กินไงอยากกินอันที่เขาไม่มีขาย ลองเดินดู นี่คือบรรยากาศแบบ ร้านค้าร้านของกินนะฮะ นี่ไก่ทอด ยาวๆไป นี่ฝั่งนี้เป็นแบบห้องน้ำนะครับที่ชุมทางบางซื่อก็คือมีห้องน้ำอยู่ตรงนู้น หนึ่งจุดนะครับ ก๋วยจั๊บ หมดแล้ว ประมาณนี้แหละทุกคน สำหรับการพาเดินเล่น ในชุมทางบางซื่อแต่ว่าจริงๆอ่ะถ้ามาแบบเดินเล่นตอนค่ำอ่ะมันจะสวยกว่า เนี่ยต้องมาถ่ายรูปตอนค่ำๆนี่เห็นนะ บรรยากาศชุมทางบางซื่อแล้วก็ตรงข้างหน้ากรุงเทพอภิวัฒน์เนี่ยสามารถแบบข้ามไปมาหาสู่กันได้นะอยู่ติดกันนะบางทีแบบว่าหลายๆท่านน่ะคือเคยมีคนแบบเวลาเราอยู่ในกรุงเทพอภิวัฒน์คนจะมาถามแบบบางซื่อไปตรงไหนบางซื่อไปตรงไหนอะไรเงี้ยก็คือเนี่ยมันอยู่ติดกันนะครับก็คือเดินออกมาด้านนอกเนี่ยก็เห็นบางซื่อแล้ว แล้วก็ถ้าแบบจะซื้อรถไฟก็แยกเป็นสองส่วนนะถ้าชุมทางบางซื่อจะเป็นรถไฟธรรมดาแล้วก็รถท่องเที่ยวนะครับถ้าเป็นสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์จะเป็นรถเร็วรถด่วนรถด่วนพิเศษนะครับพวกรถนอนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะที่จะให้บริการในสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์เนาะ สำหรับรถธรรมดาเนี่ยก็จะเริ่มต้นทางที่หัวลำโพงนะครับแล้วก็จะออกไปแบบตามจุดต่างๆคือเป็นสายเดิมเหมือนแบบจุดเดิมที่เราเคยใช้บริการกันมาเนิ่นนานแล้วเนาะอันนี้ก็จะเป็นแบบจุดใหม่นะซึ่งเปิด ได้ไม่นานมากนะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคนนะแล้วก็ถ้าใครมาที่สถานีนี้นะนี่ก็คือมาด้วย รถไฟฟ้ามาออกประตูนี้ได้นี่เดี๋ยวเราพาเดินข้ามไปประตูรถไฟฟ้านะครับ
เดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางสุรินทร์ปลายทางสถานีกรุงเทพขบวนรถจะเข้าเรียบร้อย
เนาะ โอ้ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูขบวนรถก่อนดูขบวนรถกันรู้สึกรถไฟจะมา ไหน สองสามสี่ อ่าเดี๋ยวรอดูรถไฟกันนะครับทุกคน เดี๋ยวพาเดินเดินไปนู่นรถไฟกำลังมาทุกคนเดี๋ยวเราพาดูรถไฟนู่นรถไฟกำลังแบบว่า รู้สึกจะเป็น ต้นทางจากต้นทางเขาบอกต้นทางจากสุรินทร์นะแล้วก็มาที่ หัวลำโพง เดี๋ยวดูรถไฟตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวพาเดินไป ลงรถไฟฟ้ากัน ไหนไหนไหนมายังอ๋อเนิน กำลังมากำลังมา เอ๊ะ ทำไมรถไฟช้าจัง หรือเขาบอกว่าวิ่งช้าในโซนของ เอ่อ อันนี้เหรอสถานีรถไฟวิ่งช้าเหรอ ปะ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 
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อ ผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะลงสถานีชุมทางบางซื่อโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงจากขบวนรถให้ครบถ้วนด้วยค่ะ
โปรดทราบ สถานีชุมทางบางซื่อขอความร่วมมือผู้โดยสารทุกท่าน งดสูบบุหรี่ภายในเขตอาคารสถานีเพื่อประโยชน์ต่อส่วนรวมด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่นะครับหลังจากที่เราเดินออกมานะครับจากสถานีชุมทางบางซื่อนะครับก็จะอยู่ติดกับรถไฟฟ้านะ เอ็ม อาร์ ที ประตูสองนะครับถ้าใครจะมาเนี่ยก็คือเนี่ยมาประตูสองนะแล้วก็ สามารถที่จะเดินมาตรงนี้ได้เลยเห็นไหมเอ แล้วก็นอกจากว่าจะมาชุมทางบางซื่อด้านซ้ายมือแล้วนะครับอันนี้ เอ ซี จี เขาจะมาที่ เอ ซี จี ก็มาตรงนี้ได้ประตูสองเหมือนกันนะครับ รถเมล์เขาจะมากลับรถกันตรงนี้หมดเลยเห็นปะ มันเป็นป้ายรถเมล์อยู่ด้านหลังของเราเนี่ยมีสายห้าสิบ สายห้าสิบสายเก้าเจ็ด เห็นปะเยอะแยะเลยนะครับประมาณนี้นะครับทุกคน ไป